อุ้ย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mink Nar'S Diary นะคะ แล้วก็ช่วง Talk with Mink นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 6 เอ๊ะ 7 หรือ 8 อ่ะ ไม่ว่าจะ EP ไหนก็ช่างเถอะ EP นี้นะคะ มิ้งจะมาพูดต่อเรื่อง Green Card ของอเมริกานะคะ คือ EP ก่อนหน้านู้นเนี่ย มิ้งยังพูดค้างอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้มาพูดถึงเรื่อง การเตรียมเอกสารนะคะ ในการยื่นปรับสถานะจาก ที่เราไปเป็นวีซ่าคู่หมั้นเนี่ย เราจะปรับสถานะ เป็นคู่สมรสนะคะ หรือว่าคู่แต่งงานเนี่ย ก็ถ้าเอาเป็นว่าเพื่อนๆ ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่ได้อธิบายไปนะคะ ถ้าใครเนี่ยที่บินไปโดยวีซ่าคู่หมั้นนะคะ แล้วคือตามเงื่อนไขเนี่ย คือเมื่อเราไปโดยวีซ่าคู่หมั้นเนี่ย เราควรจะต้องแต่งงานภายในกำหนด 3 เดือนนะคะ ก็คือเราเนี่ยจะมีงานแต่งงานหรือว่าไม่มีงานแต่งงานเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งที่จะต้องทำเนี่ยก็คือการจดทะเบียนสมรสค่ะ เพราะว่า เอกสารทะเบียนสมรสเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการยื่นปรับสถานะจาก คู่หมั้น มาเพื่อเป็นคู่สมรสนะคะ แน่นอนว่าจะเป็นคู่สมรสมันก็ต้องมีเอกสารทะเบียนสมรสใช่ไหม ก็ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เอกสารเนี่ยมันเยอะมิงก็เลยจำเป็นจะต้อง list เอาไว้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเอกสารที่เราใช้ยื่น ตอนขอวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยบางอันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามา ใช้แล้วก็ส่งไปในการยื่นขอปรับสถานะเป็นคู่สมรสได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอกสารภาษี เอกสาร ด้านความสัมพันธ์ ที่เรามีกับ ว่าที่คู่สมรสหรือว่าคู่หมั้นของเรานะคะ ว่าเหมือนเรา คบกันมากี่ปี มีหลักฐานอะไร เราเหมือนแบบอารมณ์แบบรู้จักครอบครัวเขาดีแค่ไหนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดเรื่อง เดี๋ยวก่อนอื่นขอพูดเรื่องเอกสารก่อนเลยละกันนะคะ ว่ามีเอกสารประเภทไหนบ้างนะคะ อันแรกเอกสารเนี่ยก็คือเราต้องดาวน์โหลดเป็นแบบฟอร์มจากเว็บของ USCIS นะคะ แบบฟอร์มการปรับสถานะหรือที่เรียกกันว่า I-485 นะคะ ซึ่ง แบบฟอร์มนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเราปริ้นออกมาแล้วมากรอกมือก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเข้าไปกรอก ในคอมก็ได้นะคะ หรือว่ามีบางอันที่เราสามารถที่จะปริ้นออกมาแล้วก็เขียนมือได้นะคะ แบบฟอร์มอันที่ 2 ก็คือแบบฟอร์มสนับสนุนทางการเงินหรือว่า I-864 นะคะ แล้วก็แบบฟอร์มการปรับสถานะชุดนี้เนี่ย มันจะมีแบบฟอร์มการตรวจสุขภาพหรือ I-693 นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้เอกสารการตรวจสุขภาพที่เราเนี่ยเอามาจากเมืองไทยได้นะคะ ถ้าเอกสารอันนั้นเนี่ยมันยังไม่เกิน 1 ปีนะคะ ซึ่งถ้ามันเกิน 1 ปีแล้วเนี่ยเราต้องตรวจใหม่นะคะ แล้วก็แบบฟอร์มขออนุญาตทำงานนะคะ หรือว่า I-765 นะคะ ซึ่งก่อนที่เราเนี่ยจะได้รับ Green Card เนี่ย เราจะได้รับตัว card ที่เป็น Work Permit อันเนี้ยมาก่อนนะคะ ซึ่งไอตัว work permit อันเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เขาให้มาเป็น work permit พร้อมกับอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศได้นะคะ แล้วก็แบบฟอร์มขออนุญาตเดินทาง I-313 นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยยื่น พร้อมกับใบขออนุญาตทำงานนะคะ แล้วเวลาที่เราได้รับอนุมัติเนี่ยมันจะมาเป็นในใบเดียวกันเลย มันก็คือจะเป็น work permit แล้วก็ใบที่อนุญาตให้สามารถเดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือ สำเนานะคะใบเกิดของเราที่เป็นฉบับแปลนะคะ ซึ่ง มีหลายๆคนเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแปลแล้วเอาไปรับรองที่กระทรวงต่างประเทศก็ได้นะคะ แต่ว่า เราสามารถที่จะแปลแล้วให้รับรองคำแปลโดยคนแปลได้ แต่ว่าของมิงเนี่ยคือมิงเนี่ย แปลแล้วก็ให้รับรองโดยกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศนะคะ ไม่รู้เหมือนกันก็รู้สึกว่ามันอุ่นใจมากกว่าเนาะแล้วถ้าเราเคยเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้เรา แปลใบเปลี่ยนชื่อทุกใบของเรานะคะ แล้วก็คงคือมันก็คือเขาบอกว่าไม่ต้องรับรองที่กรมการกงสุลก็ได้ แต่ว่ามิงก็ทำนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอุ่นใจมากกว่า แล้วเขาก็จะได้เชื่อถือว่าเนี่ยรับรองมาจากกระทรวงต่างประเทศนะของประเทศไทยอะไรเงี้ยอันนี้คิดเองล้วนๆนะจริงไม่จำเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็สำเนาหนังสือเดินทางนะคะ เอกสารที่ต้องส่งนะก็คือมีสำเนาหนังสือเดินทางที่มีหน้าวีซ่าคู่หมั้นที่เรามานะคะ แล้วก็รูปถ่ายสี พื้นขาวหน้าตรง2คูณ2นิ้วนะคะ2ใบ ให้เราเขียน number ข้างหลังรูปด้วยนะคะ แล้วก็สำเนาการฉีดวัคซีนการตรวจสุขภาพมาจากเมืองไทยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแต่ว่าถ้าว่าผลที่เรามีมันเกิน1ปีแล้วเราก็ต้องไปตรวจใหม่นะคะ แล้วก็สำเนาบันทึกการเดินทางเข้าออกของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกว่า I-94 นะคะ แล้วก็ สำเนาใบแจ้งผลอนุมัติวีซ่านะคะ หรือที่เรียกว่า I-797 นะคะ แล้วก็ สำเนาใบสำคัญการสมรสอันนี้อย่างที่บอกไปว่ามันสำคัญมากเพราะเราขอปรับสถานะเป็นคู่ สมรสไม่ใช่คู่หมั้นอีกต่อไปนะคะอ้อแล้วก็ถ้าเกิดว่า เรากับ คู่สมรสของเราเนี่ยเคยแต่งงานแล้วก็หย่าเนี่ย จะต้องเตรียมสำเนาใบหย่านะคะซึ่งถ้าคนไทยเนี่ยเราก็อย่างที่บอกไปว่าจำเป็นจะต้องแปลแล้วก็รับรองคำแปลโดยผู้แปลนะคะไม่ต้องยื่นที่กรมการกงสุลก็ได้นะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเอกสารของมิงส่วนใหญ่ที่เป็นเอกสารแปลมาจากเมืองไทยเนี่ยมิงรับรองที่กรมการกงสุล ทั้งหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกอุ่นใจกว่านะคะแต่ว่าก็ ของมิงเนี่ยทั้งคู่ไม่เคยแต่งงานมาก่อนก็เลยไม่ได้เตรียมเอกสารตัวนี้นะคะแล้วก็ อันต่อมาก็คืออันนี้เป็นเอกสารของคู่สมรสเรานะคะที่จะต้องเตรียมในการยื่นนะก็คือสำเนาการเสียภาษี3ปีล่าสุดนะคะก็คืออย่างที่เคยบอกไปว่า คนที่จะมาเป็นคู่สมรสเราได้เนี่ยจะต้องมีรายได้นะคะแล้วก็เสียภาษีนะคะตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามีรายได้แล้วก็การเสียภาษีเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดหรือว่าไม่มีอาชีพเนี่ยเราก็ต้องหาเป็นสปอนเซอร์นะคะซึ่งสปอนเซอร์เนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะแต่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยจะต้องยินยอมที่จะเป็นสปอนเซอร์ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดคู่สมรสของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูเราได้นะคะคนคนนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเรานะคะโดยที่ เราเนี่ยจะไม่ไปพึ่งพากับรัฐบาลนะคะก็อย่างที่รู้ว่าเขาเป็นมีสวัสดิการให้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากให้เหมือนเราเนี่ยแต่งงานไปแล้วก็แบบไปแบบ เรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเป็นภาระได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เอกสารต่อมาของคู่สมรสเราที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือสำเนาพาสปอร์ตของคู่สมรสชาวอเมริกันของเรานะคะแล้วก็ ใบ สำเนาใบเกิดนะคะถ้าเกิดว่าเกิดในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า สำเนา ใบรับรองการเป็น American Citizen นะคะถ้าเกิดว่าเราได้มาซึ่ง Citizen ภายหลังคือเหมือนแบบตอนแรกเนี่ยย้ายไปอยู่คือเหมือนย้ายไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็คือได้เป็นพลเมืองในภายหลังมันก็จะมีใบที่รับรองสถานะการเป็นพลเมืองของอเมริกันอันนั้นแหละเราก็ต้องส่งสำเนาตัวนั้นไปนะคะแล้วก็ แน่นอนเช็คค่าธรรมเนียมนะคะซึ่งตอนนี้มิงไม่แน่ใจว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะแล้วก็ ต่อมาก็คือ เอกสาร ที่จะแสดงความ เอกสารที่สนับสนุนความสัมพันธ์ของพวกเราคู่สมรสนะคะ อย่างเช่นพวก utility bill ทั้งหลาย คือบิลค่าน้ำค่าไฟ ซึ่งส่งมาที่บ้านที่เรา อยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นชื่อเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ พวก อย่างเช่นประกันชีวิตของสามีเรา ซึ่งใส่ชื่อเราเป็นผู้รับผลประโยชน์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ พวกอะไรทั้งหลายที่เหมือนเป็นรูปอย่างรูปถ่าย อย่างพวกนี้เนี่ยคือตอนที่เราไปยื่นขอวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยมันจะต้องเตรียมอยู่แล้วนะคะ พวกเอกสารยืนยันความสัมพันธ์ว่าเจอกันเมื่อไหร่ มีรูปถ่ายกับครอบครัวไหมนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปแล้วมีงานแต่งงานเนี่ยก็เอารูปถ่ายงานแต่งงานเนี่ย ส่งไปด้วยนะคะ แล้วก็ เอกสารพวกแบบอย่างเช่นบัตรเครดิต ถ้าสามีเราทำบัตรเครดิตโดยให้เราเป็นบัตรเสริมเนี่ย เราก็ส่งสำเนาไปให้เขาด้วยนะคะ หรือว่าเหมือน เอกสารแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ คืออันเนี้ยมันแล้วแต่ว่าเราจะมีมากมีน้อยแค่ไหนตามแต่ละคู่เลย ยิ่งเราเตรียมได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยิ่งได้เปรียบนะคะ อย่างของมิงเนี่ย อย่างเช่นการ์ดอวยพรปีใหม่ที่เพื่อนเพื่อนเนี่ยส่งมาให้ตามที่อยู่ที่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นจ่าชื่อของเราสองคนเนี่ย มิงก็ยังส่งเลยนะคะ คืออะไรก็ตามที่มันเป็นการยืนยันสถานะ ของการเป็นคู่สมรสของเราได้เนี่ย เราก็ส่งไป คือเรารวบรวมเอกสารตามนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปตามที่อยู่ที่เขาให้ไว้นะคะ ซึ่งอย่างที่เคยเกริ่นไปเมื่อ EP ก่อนนู้นเนี่ยว่า บางคนเนี่ยก็ทำเอง แต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยก็ให้ทนายทำ อย่างคู่ของมิงเนี่ย เราก็จ้างทนายทำนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็ อาจจะแบบมันประหยัดกว่า ก็เลยไม่จ้างทนายนะคะ ซึ่งมันก็ได้เหมือนกัน ไม่ได้มีอะไรถูกอะไรผิดนะคะ เพียงแต่ว่าที่คู่มิงจ้างทนายก็เพราะว่ามันเอกสารอะไรเงี้ยเขาจะได้ดูแลเพื่อความเรียบร้อยให้เราด้วยนะคะ แล้วก็พอเราส่งเอกสาร ไป ปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็รอค่ะ ซึ่งการระยะเวลาในการรอเนี่ยก็เป็นเดือนๆเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็อาจจะไม่ใช่อาจจะค่ะ ก็คือแล้วถ้าเกิดว่าเคสเราเนี่ยไม่น่าจะติดอะไรอะไรเงี้ยสักพักเขาก็จะส่งใบเป็นใบที่ให้เราไปทำ biometric นะคะ ซึ่งก็คือการไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเซ็นลายเซ็น เพื่อที่จะเอาอันเนี้ยไปใส่ลงใน Green Card ของเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะได้ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ ใช่ใช่แล้วก็เราก็จะได้จดหมายนะคะนัดให้ไปสัมภาษณ์นะคะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ที่เราเคยได้ยินมาเนี่ย เขาก็จะสัมภาษณ์ถึงความสัมพันธ์ของเรา ในฐานะคู่สามีภรรยาว่าเราคือเขาพยายามจะสัมภาษณ์ว่าเราเนี่ย เป็นสามีภรรยากันจริงๆไม่ได้แกล้งนะคะคือ มันจะมีบางเคสที่เป็นการแต่งงานหลอกๆนะคะคือเหมือนจ้างแต่งงานเพื่อเอากรีนคาร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว immigration เขาเนี่ยก็จะพยายามสัมภาษณ์เราว่าเราเป็นสามีภรรยากันจริงๆหรือเปล่านะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าอย่างเคสของเราเนี่ยจ้างทนายเป็นคนทำเนี่ยในวันสัมภาษณ์เนี่ยเราสามารถพาทนายเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ได้นะคะซึ่งเขาก็จะสัมภาษณ์คู่ระหว่างคู่แหละระหว่างเราและสามีหรือว่าเราและภรรยานะคะ แต่ว่าคือทนายเนี่ยเขาก็แค่จะเข้าไปนั่งเป็นพยานว่าเหมือน immigration เนี่ยไม่ได้คุกคามอะไรเรานะคะเคสอื่นเขาก็คงจะถามเรื่องแบบความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาแหละแต่ว่าเคสมิงเนี่ย มันมีความแปลกตรงที่ต้องเล่ามันเป็นความตลกมากเพราะว่ามิงเนี่ย เปลี่ยนชื่อเยอะมาก ในช่วงวัยประถมของมิงนะคะมิงเนี่ยเปลี่ยนชื่อไปถึง4ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยเขาก็มีความสงสัยในจุดนี้นะคะก็คือคนเราเนี่ยของคนไทยเราเนี่ยการเปลี่ยนชื่อมันทำง่ายใช่ไหมแค่อยากเปลี่ยนชื่อเราก็แค่ไปอำเภอก็แจ้งเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยแต่ว่า ของคนอเมริกันเนี่ยการเปลี่ยนชื่อไม่ง่ายนะคะมันต้องขออนุมัติจากศาลเลยอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่ทำกันอะไรเงี้ยคือคนที่นั่นเขาก็น่าจะเชื่อว่าคนที่มันเปลี่ยนชื่อเยอะๆเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือน อาชญากรอะไรประมาณนี้นะคะเปลี่ยนเพื่อหนีคดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการสัมภาษณ์กรีนคาร์ดของมิงเนี่ย immigration เขาเนี่ยสัมภาษณ์ตัวมิงในเรื่องการเปลี่ยนชื่อว่าทำไมถึงเปลี่ยนแล้วตอนนี้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะโดยที่เขาแทบจะไม่ได้ถามไม่ได้สัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์ของมิงกับสามีเลยอะไรเงี้ยคือแบบถามคือเขากะจะถามให้เราหลุดให้ได้ว่าแบบเราเปลี่ยนชื่อเพื่อหนีคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ด้วยความสัตย์จริงนะอันนี้เราเปลี่ยนเพราะว่าเชื่อเรื่องโชคชะตาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้หลุดอะไรที่มันเป็นปัญหานะคะเพราะว่าทุกอย่างที่เราพูดเนี่ยก็คือเหมือนอารมณ์แบบ มันเรื่องจริงทั้งหมดอะไรเงี้ยคือสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์แล้วเขาก็ตบท้ายว่าเอาแล้วตอนนี้เขาควรจะเรียกมิงว่าชื่ออะไรมิงก็บอกก็ชื่อตามพาสปอร์ตที่เห็นอยู่นี่ไงก็ชื่อนี้แหละ ซึ่งมิงเนี่ยเอาจริงก็คือเปลี่ยนชื่อถูกทั้งหมดเนี่ยในวัยประถมนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ชื่อที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยก็คือใช้มาตั้งแต่อายุแบบ10กว่าเนี่ยมัน10ขวบอะไม่ใช่10กว่าด้วย มันก็เลยไม่ได้แปลกอะไรแล้วมันก็เป็นชื่อที่คุ้นเคยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยตลกมากคือเขาถามเรื่องนี้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็แทบจะไม่ได้ถามเรื่องความสัมพันธ์อะไรเลยแล้วก็การสัมภาษณ์วันนั้นก็จบลงไปแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ คืออย่างที่บอกว่าถ้าคู่ไหนเนี่ยเขาสงสัยในความสัมพันธ์ ของสามีภรรยาคู่นั้นว่าจะไม่ได้แต่งงานกันจริงเนี่ยเขาอาจจะแยกสัมภาษณ์ตัวสามีและภรรยาได้นะคะ ซึ่งหลังจากที่สัมภาษณ์เนี่ย เราก็รอน่าจะรอไปอีกประมาณ1เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ได้รับตัว work permit แล้วก็ตัวใบอนุญาตให้เดินทางออกนอกประเทศสหรัฐอเมริกาได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเราก็จะได้รับตัว Green Card นะคะ ซึ่ง process ทั้งหมด ตั้งแต่การยื่นเอกสารไปจนถึงการอนุมัติ Green Card จนเราได้รับ Green Card เนี่ย มันใช้เวลานานของมิงเนี่ยนานเกิน 4 เดือนขึ้นไปอะรู้สึกนะ ซึ่ง จริงๆก็คือถ้าเราไม่ได้มีธุระในการเดินทางออกนอกประเทศ มันก็รอไปได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็ อย่างที่บอกไปว่า อันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆของมิงนะคะ ซึ่งมิงไม่แน่ใจว่าคู่อื่นเขาจะเป็นอย่างมิงหรือเปล่านะคะ ตั้งแต่ในการยื่นเอกสารแล้วก็ตั้งแต่ในการสัมภาษณ์นะคะ ซึ่ง อย่างที่ได้บอกไปว่า immigration แทบไม่ถามเรื่องความสัมพันธ์ของมิงเลยถามแต่ว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนทำไมอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ตลกมาก แต่ว่าก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ผ่านมาได้ได้รับ Green Card นะคะ ซึ่ง Green Card ที่ส่งมาเนี่ย มันก็จะเป็น Green Card 2 ปีนะคะ แล้วก็พอครบ 2 ปีเนี่ย เราต้อง renew นะคะ ซึ่ง ตอนที่ renew เนี่ย เราก็จะได้รับเป็น Green Card ตัว 10 ปีมานะคะ แต่ว่า จริงๆ เนี่ย คนที่ได้ Green Card มาโดยการสมรสเนี่ย พอแต่งงานครบ ได้ Green Card ครบ 3 ปีเนี่ย เราสามารถยื่นขอเป็น citizen ได้นะ ซึ่งถ้าใครสนใจหรือว่าอยากรู้ว่าการได้มาซึ่งสัญชาติหรือว่า citizenship ของอเมริกันเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย ก็ถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้งเอาไว้ทำคลิป พูดถึงเรื่องการขอเป็น American Citizen แยกอีกอันหนึ่งละกันนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ